มาใส่กันเนาะครับ
ซื้อเนื้อครับ ซื้อเนื้อ
เอา บัดนี้มาฟังกันอยู่บ้านสองเนาะ
ซื้อเนื้อทางบ้านไทรงาม
<laughs>
ไง เบิ่ง
ไปได้แล้วมันสิดีดตกมัดไว้คือเลย โอ้ย มัดมันมาแก่แล้ว
แกไม่ได้ครับ
ย่างมา ย่างมา ย่างมาแต่บุ่งขี้เหล็ก โอ้ ซ้ำสิฮอด พอดีเพิ่นเฮ็ดแล้วพุ่นน่ะ ย่างมาตั้งแต่เพิ่นจูงเขาคอกใหม่ๆ มาฮอดพอดีเพิ่นเฮ็ดแล้ว
เอาอยู่บ่หอม เอาอยู่บ่หอม
หอมแถมนะหอม
หอมไม่ซีด
สองมัด สองมัด แถมบ่หอม
เอาสิครับ ขอบคุณครับ
ไป ไป ไปบุ่งขี้เหล็ก
บุ่งขี้เหล็กต่อ
เดี๋ยวมาเบิ่งเขาสิเฮ็ดหยังกิน
เอาล่ะบ่
เปิดออกเบิ่งเบียร์หนวด
โอ้ย
เป็นไง เป็นไง
โอ้ แดงจริงๆ เลย
นี่ครับ
นี่บักหลายมัน
บ้านไทรงามเนาะ
แม่นครับ
ไทรงาม นาตาลบ่ แม่นบ่
แม่นครับ ต่อเขตเขมราฐนาตาล
เอาเพียเอาหยังเบิ่ง เพีย
เลือดเลย
เออ
สดๆ ครับ
มีหยังอีก มีหยังอีกให้พี่น้องเบิ่ง
ครับ หอมรวม
หอมรวม นั่นมันคือแยกกัน คือว่าหอมรวม เอารวมกันเลยติ รวมไป เออ รวม บางหันมันแยกไหม
นี่มันบ่ถึงครับ เพีย
ต้องใส่อีกบ่ อันนี้คือ
บีขวดหนุ่มพรเทพ
เอ้ย ขวดหนุ่มพรเทพ
สุดยอด ผม
ทีเด็ดบ่
ผมตายบ่เอาเรื่อง
บ่เอาเรื่องตัวตายบ่แห้ง
อ่ะ ฝากไว้นำแน่ครับ พี่น้อง
เดี๋ยวเบิ่งเฮ็ดหยังกินเนาะ ว่าที่นี่ เออ อันนี้หยังก็คือเขาเอิ้น บ้านเฮาเอิ้น
เขาเอิ้นรังผึ้งบ่นี่
ภาษาไทยเด้รังผึ้ง บ้านเฮาเด้ ฮังมิมบ่
<laughs> ย่างก้อยต้ม
โอ้
กัน
ใหม่หลายงามหลาย
แม่นครับ
อันแดงๆเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังแหน่
ย่างก้อยต้มบ่ครับ
เดี๋ยวจังมาเบิ่งเนาะ
แม่นครับ
โอเค
ตามชมตอนต่อไป
ไปเลย นี่เบิ่งพี่น้องย้ายออกมาแล้ว ครบเลย เนื้อข้างใน เลือด ครบ เอ้าเปลี่ยนผู้ใหม่อีกแล้วบาดนี้
ดีแท้ครับ
แท้เนาะ นี่กำลังเฮ็ดแจ่ว
เฮ็ดแก้วครับเฮ็ดแก้ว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 
มักสุกหรือดิบ
ดิบ
ดิบเนาะ
ให้สูบยามาไก่เครียดบ่
โอ้ยตายแล้ว บ่มีไผได้ใกล้หรอกสันนั่งอยู่นี่
ตับ ตับตับ
อู้สวออกสด
ต้มใช้ยางน้ำเลยครับมันจังแม่นแนวมัน
จังหอมเนาะหอมอย่างเนาะ เปียกต้องอุ่นเด้อพี่น้อง อุ่นบ่ อุ่นให้สุกจังมา ใส่แจ่ว
ไปพักดิบที่
โอ้ย ไอ้ ตอนยังแข็งบ่เอาเด้อผักนั่น ตอนแข็งๆติดออกมาบ่เอาเด้อ อู้เสียวเว้ย เอาบัดนี้ เอา เอาเบิ่งเบียร์หนวด อุ้ยคำใหญ่ๆเบิ่งก่อนดู อื้อหือ นี่ผู้ซอยๆไป ผู้จ้ำๆไป เป็นไง โอ้ยตากล้องนำแน่
คมลำ
ตากล้องแน่เด้อ จะค่ำ
เอาบ่
อ๋อ มา
ปวดแบบเบื่อหมาซุ่มนี้ดิ เมาสิเนาะ
อย่าง
กินแน่นี่เนื้อพูดนี่
อย่าง เอามา เอา อู้ตับ อื้อหือ
เพื่อนหลังเดียวละต่ำกว่าหมู่หันบ่มีคน อยู่
เอา เบิ่งนิวพิซซ่าซิ่ง แซ่บคือพิซซ่าบ่
เอาครับ
ดูน้ำบัว
เอาเป็นที่พิซซ่า
จะข้ามมึง